สวัสดีค่ะ น้องดาสาวอาข่านะคะ นี่ โอ้ยแดดแรงมากเลยทุกคน วันนี้นะคะ น้องดาพามาเที่ยวที่ นี่ค่ะ ร้านกาแฟนะคะ รุ่งอรุณคอฟฟี่ค่ะ ซึ่งเขากำลังเปิดใหม่เลยนะคะ เป็นน้องใหม่ล่าสุดเนาะ แต่ว่าใหญ่มากๆเลยนะคะ คือรถเยอะมากหมุนกล้องให้ดูหน่อยสิคะ คือนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มันก็บวกกับช่วงเป็นวันหยุดตรุษจีนด้วยเนาะ ก็เลย มีนักท่องเที่ยวเยอะเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง แต่ที่น้องดารู้มาเนี่ยเขาจะมีจุดถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ หลายจุดเลยเนาะ
36.7ค่ะ 35.7ค่ะ
คือน้องดาก็จะเวอร์วังหน่อยนะ โอเคค่ะไป โอ้ ใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน คือมีจุดถ่ายรูปหลายจุดเลยนะ ดูสิ ที่นี่เขาเปิดตั้งแต่เช้านะคะ จนถึง ตอนกลางคืนเลยเนาะ มีชิงช้าสวรรค์ด้วยอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ มีชิงช้าล้อชิงช้า พูดแล้วพูดถูกไหมเนี่ย อุ้ยจะออกมา อุ้ย
สวยเหมือนกันเนาะ
สวยสิ สวยมากๆเลยนะคะทุกคน
ไม้ไผ่ยังไม่แห้งเลยดูสิใหม่เลยใหม่เอี่ยมเลย อุ้ยมีนางฟ้าด้วย
นี่นะคะ อันนี้ก็คือ จุดนั่งดื่ม นั่งกินอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ซึ่งเขาก็จะตกแต่งด้วย ข้าวโพดแก่นะคะ นี่แล้วก็จะมี มุมนั่งถ่ายรูปแบบเป็นตะข่ายอย่างนี้ด้วยเนาะ นี่ก็คือเราขึ้นมาที่จุดชั้น2แล้วนะคะ ซึ่งเวลาเรามองออกไปเนี่ยก็จะเห็น ทุ่งนานะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวให้เพื่อนถือกล้องให้ค่ะ ดูสิทุกคนมันสวยมากเลยอ่ะ
แดนรับตรุษจีน
เดี๋ยวเราจะเข้าไปสั่งอาหารกันนะคะ อาหารที่นี่เขาก็จะมีทั้งอาหารชนเผ่าอาข่านะคะ ก็มีหลากหลายเมนู
รุ่งอรุณคอฟฟี่
ดูให้ดูมุมสูงหน่อย คือกว้างใหญ่มากๆนะคะสวยมาก ทุกคนพอเข้ามาถึงที่นี่เสร็จแล้วดูสิ โต๊ะนั่งทุกอย่างเป็นไม้หมดเลยนะทุกคน ใหญ่มากยาวมาก แต่ว่าถ้าไปเที่ยวนี่จะ นานมากเพราะว่ามันเป็นท่าแก้ว
มันมืดนะ
เอ้าไม่เหลือละ นี่ค่ะ ว้าว สวยมากๆค่ะทุกคน ถ้าใครได้มาที่แม่จันก็ลองมาดูนะคะ ร้านจะอยู่ตรงที่ อำเภอแม่จันเนาะ ถ้าหาไม่เจอเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปค้นที่ Google Map ได้เลยนะคะ ชื่อร้านรุ่งอรุณคอฟฟี่ค่ะ เจอแน่นอนนะคะใน Google Map เนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะพาไปดูจุดต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วก็กำลังรออาหารเนาะ เขาบอกว่ารอประมาณ 20 นาทีนะคะ เพราะว่า ออเดอร์เยอะเนาะ เราก็เลยมาเดิน <laughs> พาชมบรรยากาศนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปเล่นกัน ขี่ชิงช้าดีกว่า
มันมืดนะ
มืดเหรอ
อืม
อาทิตย์ต้องในรูปก่อน นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นรูปหัวใจ เวลาเรายืนแล้วก็โพสท่าอย่างนี้นะคะ เวลามาเที่ยวเนี่ยน้องนาแนะนำว่าให้ใส่ชุดกระโปรงมานะ มันเหมาะกับสถานที่มากๆค่ะทุกคน น้องดาไม่เคยใส่ชุดเวอร์วังอลังการนี้เที่ยวไหนเลยนะ อันนี้คือครั้งแรกนะคะ ที่ใส่ชุดนี้เนาะ แล้วก็ คิดว่าอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ย มาพาไปดูน้ำตกดีกว่าไป ที่นี่ส่วนใหญ่เขาก็จะตกแต่งด้วยไม้ไผ่เนาะไม้ไผ่เอามาทำเป็น แบบรูปหัวใจนะคะ แล้วก็รูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอะไรอย่างนี้
พระจันทร์อยู่นี่
ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้แบบพวกไม้ไผ่ ตกแต่งเนาะ อันนี้คือน้ำตก มีเสียงน้ำตกด้วยนะคะ เราไปบินกันดีกว่าค่ะ ระวังนะเธอ ฉันกลัวเธอตกนั่นมากเลยอะ ถ่ายรูปดีกว่า
ไป
ถ่ายรูป โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ กับข้าวที่เราสั่งก็มาถึงแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ที่เราสั่งเนี่ยก็จะเน้นเป็นกับข้าวชนเผ่าอาข่านะคะ
ค่ะ
ซึ่งเมนูที่เราสั่งมาเนี่ยก็จะเป็นเมนูที่แบบว่า signature หรือว่ายังไง คือใครมาก็ต้องสั่งไงค่ะ ก็คือ
จ้าจ้า
มันอร่อยนะ
จ้า
<laughs> ยังไม่ได้กินนะแต่รู้แล้วว่าอร่อย เพราะว่าแค่ได้กินก็รู้เรื่องนะคะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้มาถึง4อย่างนะคะ โอเค เราให้ดูกับข้าวกันดีกว่า อย่างแรกนะคะ เราก็จะมีข้าวเปล่า <laughs> ข้าวเปล่าโอเคค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น ผักกาดดองผัดกับหมู3ชั้นนะคะ
อ่าฮะ
อันนี้คือแอปปลานิลนะคะเขาจะแอปมาทั้งตัวเลยนะเนี่ย นี่โอเค
โอเค
เมนูต่อไปค่ะ ก็จะเป็นลาบอาข่านะคะ ซึ่งเขาก็จะใส่เนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นไหมมันเป็นรากหอมชูค่ะ ที่น้องดาเคยบอกเนาะว่าเขาจะชอบใส่กับพวกผัดหรือว่าแอปอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีผักเครื่องเคียงต่างๆ ก็จะมีกะหล่ำนะคะผักกาด อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ อันนี้น้องดาไม่รู้ชื่อทุกคน
อย่าโซ่ไง
แล้วก็จะมีผักขาวตองนะคะ
ไม่ใช่หรอ รอชอ
ภาษาค่ะจะเรียกว่าโลโชนะคะโลโช <laughs> แล้วก็มีแตงกวา อันต่อไปก็จะเป็นผักกาดอะไรนะยำผักกาดยำผักกาด
เยี่ยมมากค่ะ
ใช่ใช่ สั่นนะคะสั่นหิวข้าวจนสั่น <laughs> พูดผิดพูดถูก โอเค
เอาอย่าง
นี่ตอนนี้ก็
จบยัง
หลักๆก็เนี่ยค่ะ ก็ได้มาถึงแล้วนะคะ นี่
ดูหน้าคุณหิวข้าว
คนหิวข้าวนะคะ
มื้อแรกเลยทั้งเช้ากลางวัน
ใช่แรกของ ทั้งกลางวันเอ้ยทั้งเช้าทั้งกลางวันเราก็รวบทีเดียวนะคะโอเค
กี่โมง อะไร นั่นในนี้เดินลงช่องทาง ยำ
นะพิซซ่า
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยทุกอย่างค่ะ
เป็นมือเหมือนแม่นะคะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วอิ่มมากๆเลยนะคะ ตอนนี้น้ำหนักเพิ่มมาสักประมาณ2 กิโลได้นะคะ <laughs> โอเคค่ะไปเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ
เลียดว่ะ
กินข้าวเสร็จแล้วก็กลับไปช่วงแล้วตอนนี้เวลาประมาณ 4:30แล้วนะทุกคน แล้วก็ จะกลับไปที่เชียงรายกันแล้วนะคะ คือร้านกาแฟรุ่งอรุณคอฟฟี่นะคะ ก็ตั้งอยู่ที่แม่จันนะคะ แม่จัน <laughs> ถ้าใครมาไม่ถูกเนี่ยสามารถเข้า Google Map แล้วก็พิมพ์เข้าไปว่า รุ่งอรุณคอฟฟี่ได้เลยนะคะ มันก็จะมีขึ้นมาให้เรานะคะ เป็นร้านกาแฟน้องใหม่ที่ใหญ่นะคะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปให้เยอะแยะเลยนะคะ โอเคค่ะไป ว้าย
โอ้ยพอยาวไปไหน
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องดาด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย